สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง การเตรียมตัวก่อนติดตั้งแก๊สรถยนต์นะครับ เนื่องในปัจจุบันเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยมัน ค่อนข้างสูงมากแตกต่างจากราคาแก๊สถึง3เท่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้น ก็คือ การติดตั้งแก๊สรถยนต์นี่ก็จะช่วยทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่า ความแตกต่างของราคาแก๊สกับราคาน้ำมันมันค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้ เรามาดูก่อนว่า การติดตั้งแก๊สรถยนต์เนี่ยนะครับปัจจุบันมันจะมีอยู่2ระบบ ก็คือเป็น LPG และก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็น CNG เราควรจะเลือกแบบไหนนะครับ ปัจจุบันนี้แท็กซี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น CNG เนื่องจากในยุคก่อนเนี่ยรัฐบาลสนับสนุนนะครับ ทำให้ แท็กซี่คนขับแท็กซี่เนี่ยสามารถซื้อ แก๊ส CNG เนี่ยได้ถูกกว่าประชาชนทั่วไปเพราะเขามีบัตรรถนะครับ ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบระหว่าง LPG กับ CNG นะครับ สำหรับรถยนต์ทั่วไปนะครับ ค่าติดตั้งระบบ CNG เนี่ยจะสูงกว่า LPG นะครับ ส่วนค่าแก๊ส CNG ก็เช่นเดียวกันก็จะมีราคาสูงกว่าโดยเฉลี่ยในกรุงเทพ CNG นี่จะอยู่ที่ประมาณ15บาทกว่าต่อลิตรนะครับ ในขณะที่ LPG เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก11บาทกว่านะครับ ปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือปั๊มแก๊ส CNG เนี่ยมีน้อยแล้วก็ใช้เวลาเติมนานเข้าคิวกันเยอะนะครับ LPG เนี่ยปั๊มแก๊สจะหาได้ง่ายกว่าเยอะกว่านะครับแล้วก็ใช้เวลาการเติมก็ไม่นานไม่ค่อยมีคิวยาวนะครับ ทีนี้ สมมุติว่า เราจะติดตั้งแก๊สรถยนต์แล้วเนี่ยนะครับ ตัวแก๊สรถยนต์เองเนี่ยมันก็มีหลายรุ่นหลายราคานะครับ ถามว่าเราจะเลือก รุ่นไหนดีนะครับ มันมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณสักหมื่นกว่าบาทนะครับ ไปจนถึงหลายหมื่นนะครับ 2-3 หมื่น 40,000 ก็น่าจะมีนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาตรวจสอบก่อนว่ารถของเราเนี่ย มันใช้กับ ระบบอะไรได้บ้างนะครับ ในกรณีที่เป็นรถก่อนปี 2000 นะครับจริงๆแล้วก็อาจจะประมาณสัก 1997 นะครับ รถรุ่นนั้นเนี่ยจะยังไม่รองรับระบบที่เรียกว่า OBD นะครับ OBD2 นะครับซึ่งเป็นระบบ มาตรฐานในการอ่านค่า การทำงานต่างๆของระบบรถยนต์นะครับแล้วส่งออกมาเป็นสัญญาณนะครับก็คือรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเนี่ยมันจะส่งสัญญาณค่าออกมาเนี่ยด้วยมาตรฐานเดียวกัน นะครับ กับรถหลังปี 2000 เนี่ย มันก็จะรองรับ OBD แล้วนะครับ OBD2 นะครับ ซึ่งระบบแก๊สรถยนต์ในบ้านเราเนี่ยนะครับหลัง ตอนนี้น่าจะเป็นระบบหัวฉีดหมดแล้วนะครับ ถ้าติดตั้งแก๊สใหม่นะครับไม่ใช่ซื้อของมือสองมานะครับ ระบบดูดจะไม่มีแล้ว ระบบแก๊สรถยนต์ตอนนี้ก็จะมี แบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มที่มี OBD กับกลุ่มที่ไม่มี OBD นะครับ กลุ่มที่มี OBD ก็ราคาจะสูงขึ้นมานะครับกลุ่มที่ไม่มี OBD ก็ราคาก็จะอยู่ราคาถูกกว่านะครับในกรณีที่เป็นราคาสักหมื่นกว่าบาทเนี่ย ก็จะเป็น ระบบแก๊สที่ไม่รองรับ OBD นะครับเพราะฉะนั้น ถ้ารถของเราไม่รองรับ OBD เราไปติดตั้งแก๊สที่เป็นระบบ OBD ถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้ แต่เราจะไม่ได้คุณสมบัติของ OBD ที่มากับแก๊สรถยนต์นะครับเพราะว่ารถเราที่เป็นน้ำมันเนี่ย มันไม่รองรับ OBD นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ระบบแก๊สที่มี OBD เนี่ยมันก็จะแพงกว่าระบบที่ไม่มี OBD อยู่แล้ว แต่ถ้ารถยนต์เราไม่รองรับ OBD แล้วเราไปติดตั้งระบบแก๊สที่มี OBD เนี่ย ก็เท่ากับเราเสียเงิน ค่าระบบ OBD2 ฟรีๆไปโดยที่เราไม่สามารถนำความสามารถนั้นมาใช้กับรถยนต์เราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ท่านศึกษาก่อนว่ารถของท่านเนี่ยรองรับ OBD2 หรือยังนะครับ ถ้า รองรับแล้ว ท่านจะไม่ใช้ ท่านจะไปใช้ระบบแก๊สที่ไม่มี OBD ก็ได้ หรือท่านจะใช้ระบบแก๊สที่มี OBD ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าท่านจะเลือกถูกหรือเลือกแพง แต่ถ้าท่านรถยนต์ของท่านระบบน้ำมันเนี่ยไม่รองรับ OBD2 แล้ว ท่านไม่ต้องไปเสียเงินติดตั้งระบบแก๊สที่มี OBD2 นะครับท่านจะจ่ายเงินแพงโดยที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับ ทีนี้ ก็มาพูดถึงการเตรียมตัวก่อนการติดตั้ง แก๊สรถยนต์นะครับ ถ้ารถของท่านเป็นรถใหม่ที่เพิ่งใช้งานมาปี 2 ปีนะครับ รถยนต์ของท่านก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็สามารถเข้าไปที่ อู่ที่เขารับติดตั้งแก๊สให้ท่านได้เลยไปคุยกับปรึกษาได้เลยนะครับ ส่วนรถยนต์ ที่ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอยู่2 step ก็คือถ้ารถยนต์ตอนนี้ท่านใช้น้ำมันเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ ยกตัวอย่างเช่น รอบเดินต่ำ รอบเดินเบาต่ำนะครับ มีรอบสวิง ขับแล้วมีอาการกระตุกเป็นพักๆมีเครื่องฮีทหรืออะไรหรือขับไป มีอาการดับอะไรพวกนี้นะครับ ท่านไปแก้ไขปัญหาพวกนั้นให้จบก่อนที่ไปติดตั้งแก๊สรถยนต์นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าระบบแก๊สเนี่ยมันไวต่อปัญหา ของรถยนต์มากกว่าระบบน้ำมัน นะครับ ในกรณีที่ท่านใช้ระบบน้ำมันบางทีเนี่ยท่านไม่เจอปัญหาอะไรเลยท่านไม่รู้สึกว่ารถท่านมีปัญหา แต่พอไปติดตั้งแก๊สปุ๊บเนี่ยมันจะสะท้อนปัญหาของท่าน ระบบน้ำมันเลยถ้ามันมีปัญหาแม้เพียงนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใช้น้ำมันแล้วรถยนต์มีปัญหาท่านไปแก้ไขทุกอย่างให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อย ไปติดตั้งแก๊สรถยนต์อีกทีเพราะถ้าท่านไม่แก้ไขระบบน้ำมันให้ดีแล้วเนี่ยท่านไปติดตั้งแก๊สรถยนต์เนี่ยปัญหาจะเยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีการเถียงกันไปกันมาระหว่างช่างที่ซ่อมระบบน้ำมันกับซ่อมระบบแก๊สนะครับ แก๊สก็บอกระบบน้ำมันมีปัญหาไปซ่อมน้ำมันน้ำมันก็บอกแก๊สมีปัญหาไปซ่อมแก๊สแล้วท่านจะปวดหัวมากนะครับ ส่วน รถยนต์ที่ไม่มีปัญหานะครับ ให้ท่านตรวจสอบ เบื้องต้นตามนี้ก่อนนะครับก็คือ 1 หัวเทียนท่านใช้มานานหรือยัง นะครับ ถ้าใช้มาเกินปี 2 ปีแล้วแนะนำให้เปลี่ยนไปเลยเพราะว่าหัวเทียนเนี่ยราคาหลักร้อยนะครับ ท่านเปลี่ยนไปเลยไม่ต้องไปเสียดายเงินนะครับ สายหัวเทียนดูสภาพว่าสายยังดีไหม ถ้าไม่ดีก็เปลี่ยน นะครับ คอยรถยนต์ก็เช่นเดียวกันท่านดูว่าสภาพมัน ภายนอกมันดีไหม ถ้าไม่ดีท่านก็เปลี่ยนไปเลยนะครับหรือคอยเก่าไปแล้วเนี่ย ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับจะไปหาของมือสองมาเปลี่ยนก็ได้นะครับ เพื่อตัดปัญหาไปเลยนะครับเพราะบางทีเนี่ย คอยมันเสื่อมสภาพนะครับ ใช้น้ำมันเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นปัญหาเลย แต่พอไปใช้แก๊สเนี่ยมันจะมีอาการเยอะตามขึ้นมาเบาดับบ้างรอบสวิงบ้างอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้น ท่านตรวจสอบหัวเทียนสายหัวเทียนคอยก่อนเลยนะครับ จากนั้นก็มาตรวจสอบระบบแวคคัมพวก ID ท่อ ID อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ ว่ามันมีรั่วมีอะไรตรงไหนไหมมีสายลมหลุดไม่ต่อไม่อะไรไหมสายลมแข็งมีรอยร้าวปริแตกอะไรพวกนี้เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนตัวกรองอากาศไปด้วยเลยก็ได้เพราะราคาก็แค่100-200ไม่ราคาไม่สูงนะครับ หลังจากนั้น ให้ท่านล้างปีกผีเสื้อไปเลยนะครับ ปีกผีเสื้อก็คือส่วนที่อยู่กับ ตัว กรองอากาศมาเข้าท่อ ID ของรถเครื่องยนต์ท่านเพื่อนำอากาศมาเข้าสู่ระบบเผาไหม้นะครับ ให้ท่านล้างปีกผีเสื้อไปเลยนะครับสำหรับรถยนต์เก่านะครับ ปกติแล้วก็ควรล้าง บ่อยๆอยู่แล้วนะครับ บ่อยๆก็หมายถึงว่าสัก ปีถึง2ปีเนี่ยไม่เกินก็ควรจะล้าง หรือถ้าให้ดีก็ล้างทุก6เดือนก็ได้นะครับ อันนี้เพื่อตัดปัญหาที่มันจะเกิดตอนท่านไปติดตั้งแก๊สนะครับ ถ้าท่านไม่ทำพวกนี้เนี่ย เวลามีปัญหาแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ไปเถียงกับเราช่างแก๊สอีกว่าแก๊ส ติดตั้งใหม่ไม่มีปัญหาหรอก น้ำมันมีปัญหาอะไรพวกนี้นะครับ ให้ท่านทำพวกนี้ไปก่อนเลยนะครับ เพื่อตัดปัญหานะครับ เพราะพวกนี้ค่าใช้จ่ายก็ หลักร้อยนะครับ รวมกัน หลายๆอย่างก็อย่างมากก็1,000 กว่าบาท 2,000 แค่นั้นเอง ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไปติดตั้งแก๊สรถยนต์นะครับ ก่อนอื่นให้เราศึกษาระบบรถยนต์ของเราก่อนนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจว่ารถเราเป็นอะไร เพื่อจะได้เราไป เป็นระบบรถเราเป็นยังไง เวลาไปคุยกับช่างเราจะได้รู้ว่าช่างเข้าใจระบบรถเราจริงหรือไม่ เวลาพูด เขาโกหกเราหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเนี่ย ช่างก็อาจจะโกหกเราได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ท่านต้องรู้ว่าระบบหัวฉีดของรถยนต์ท่านเป็นแบบไหน เป็นแบบหัวฉีดอิสระ หรือเป็นหัวฉีดแบบกลุ่มหรืออะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันมีผลต่อการ จูนแก๊ส เวลาจูนแก๊สเนี่ย ถ้าเลือกระบบหัวฉีดผิดเนี่ย มันก็จะมีปัญหาเครื่องก็ เวลาวิ่งแก๊สแล้วมันจะมีอาการไม่นิ่งนะครับ เช่นขับไปสักพัก มันก็จะดับหรืออะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น พอท่านศึกษาระบบเข้าใจระบบรถยนต์ของท่านแล้วว่าเป็นยังไงอะไรพวกนี้นะครับ เวลาท่านจะไปติดตั้งแก๊สรถยนต์ ให้ท่านก็สอบถามช่างว่าเอ้ยรถยนต์ของผมเนี่ยมันเป็นระบบแก๊สแบบไหนอะไรพวกนี้เอ้ยระบบหัวฉีดเป็นแบบไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพื่อดูว่าช่างตอบ ตรงกับที่ท่านเข้าใจหรือเปล่า ท่านทราบมาจริงหรือเปล่านะครับ ช่างจะตอบถูกตอบผิดอะไร ท่านอย่าไปเถียงช่างนะครับ ถ้าสงสัยอะไรให้แย้งด้วยคำถาม เช่น เป็นแบบนี้ใช่ไหม เอ้ยอย่าทำอย่างนี้แล้วมันจะมีปัญหาแบบนี้หรือเปล่า อะไรแบบนี้นะครับ นะท่านอย่าเถียงช่างว่าเอ้ยที่ท่านรู้มาเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวมันจะมีปัญหา กันนะครับไม่ต้องเถียงให้เรารู้ด้วยตัวเราเองว่าช่างรู้หรือไม่รู้นะครับ ถ้าช่างไม่รู้เราก็สงสัยเขาให้มากขึ้นเวลาติดตั้งหรืออะไรเราก็ดูรายละเอียดให้มากขึ้นแล้วก็สอบถามให้เขาให้เยอะๆขึ้น ถ้าช่างรู้เราก็พอเบาใจได้ส่วนหนึ่งนะครับ ว่าช่างเข้าใจระบบของเราละ เขาก็น่าจะทำอะไรให้ ได้ ดีพอสมควรนะครับ จากนั้นเราก็แจ้งช่างว่าเราได้ไปทำอะไรมาบ้างแล้วก่อนติดตั้งแก๊สยกตัวอย่างเช่นเราเปลี่ยนหัวเทียนมานะเปลี่ยนสายหัวเทียนเปลี่ยน คอยมาแล้ว แล้วก็ ไล่เช็คเปลี่ยนท่อลมมาหมดเลยนะครับ เปลี่ยนกรองอากาศด้วยนะครับแล้วล้างปีกผีเสื้อมาแล้วอะไรเงี้ยเราก็แจ้งช่างมาเลยว่าเราทำอะไรมาบ้างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่างเขาก็จะไม่มีข้ออ้างกับเราว่าเอ้ย รถคุณเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ขอคำแนะนำกับช่างว่าเอ้ย รถของผมเนี่ยทำแบบนี้แบบนี้มาเนี่ยแล้วตอนช่างลองสตาร์ทดูซิ รถของผมเนี่ยมันมีอาการอะไรที่ช่างสงสัยไหม ถ้าช่างคิดว่าผมไปทำอะไรต้องไปทำอะไรมาก่อนที่จะติดตั้งแก๊สก็บอกมาเราจะได้ไปทำอะไรพวกนี้นะครับก็ขอคำแนะนำช่างนะครับ พึงระลึกเสมอ นะครับว่าช่าง อาจจะผิดพลาดได้คือเขาอาจจะเข้าใจตอบถูกตอบผิดอะไรพวกนี้นะครับ ได้นะครับ ขอให้ท่าน ทราบในใจ ไม่ต้องไปเถียงช่างนะครับเพราะถ้าเถียงเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ ถ้าท่าน เห็นว่าช่างไม่เข้าใจอะไรเลยถามตอบมั่วทุกอย่างท่านอย่าไปติดตั้งร้านนั้นให้ไปหาร้านใหม่ นะครับ สำคัญนะครับข้อนี้สำคัญมากอย่าเถียงไม่มีประโยชน์อะไรที่เราไปเถียงชนะช่างนะครับเพราะเราไม่ใช่ช่างจริงๆนะครับ เราเข้าใจอะไรเนี่ยเราก็ ช่างพูดอะไรกลับมาเนี่ยถ้า เราไม่แน่ใจเราก็กลับมาเสิร์ชอินเทอร์เน็ตมาถามผู้รู้ คนอื่น นะครับว่าช่างเนี่ยโกหกเราหรือเปล่าอะไรพวกนี้ได้นะครับไม่ต้องไปเถียงเขานะครับ เมื่อเรา ตกลงติดตั้งกับ เขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการตรวจสอบว่าหลังติดตั้งเป็นยังไงนะครับ มีการติดตั้งเรียบร้อยไหมติดตั้งชิดตรงนู้นตรงนี้มากเกินไปหรือเปล่าทำให้เราเปิดนู่นเปิดนี่ยากหรือเปล่านะครับเราก็ถามเขาไปนะครับ ท่อดูดแก๊สเนี่ยที่ไปต่อกับระบบ ID ของเราเนี่ยนะครับ มันต้องมีท่อนะครับ มันไปต่อตรงไหน มันไปต่อกับท่อเล็กเกินไปหรือเปล่า ท่อนี้มันจะ มีการ ยึดดีไหม เดี๋ยวท่อหลุดท่อเหลุดอะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้เราก็ดูความเรียบร้อยให้แน่ใจนะครับ ว่าไม่มีปัญหานะครับ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทดสอบการใช้งานโดยการสตาร์ทดู สักพักนึงนะครับ แล้วก็ลองขับดูอะไรพวกนี้นะครับ บางที่เขาก็อาจจะไม่ให้คุณลองขับหรอกเขาไปลองขับมาเอง เขาแค่สตาร์ทให้คุณดูว่าเป็นยังไง คุณก็ลอง ดูว่าพอหลังจากใช้แก๊สแล้วเนี่ย สวิตช์เป็นแก๊สแล้วรอบมันเป็นไง นิ่งไหมสวิงไหม ลองเหยียบคันเร่งดู รอบมัน smooth ไหม นะครับ มีการกระตุกของเครื่องไหม เครื่องสั่นไหมนะครับ เวลาแอร์ทำงานแล้วเป็นยังไง แก๊ส ระบบแก๊สเนี่ยรอบมันสวิงรอบมันต่ำเครื่องมันสั่นอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับ ถ้ามีปัญหาพวกนี้ ให้ช่างแนะนำว่า ทำยังไง เราควรจะต้องทำยังไงนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเจอช่างมักจะบอกว่าให้ลองใช้ไปดูก่อน อาจจะต้องมี run time 1,000 กิโลแล้วค่อยกลับมาทดสอบกับเขาใหม่อีกที ให้ท่านเชื่ออย่างหนึ่งได้เลยนะครับ ถ้าระบบของท่าน สมบูรณ์แบบเป็นระบบน้ำมันที่ทำงานสมบูรณ์แบบอุปกรณ์ทุกอย่างของท่านดีนะครับ เมื่อติดตั้งแก๊สแล้ว ระบบแก๊สดี ทุกอย่างต้องทำงานเรียบร้อย จะต้องไม่มีปัญหาเรื่องรอบสวิงรอบต่ำ รถกระตุกหรือสั่นหรืออะไรแบบนี้นะครับ จะต้องไม่มีอาการแบบนั้น อันนี้ผมรับประกันได้เลยนะครับ ถ้าติดตั้งแก๊สใหม่ๆแล้วมีปัญหา แล้วช่างบอกว่าเป็นแค่ช่วง run time ของมันมันอาจจะมีปัญหา ให้ท่านมั่นใจเลยว่าช่าง พูดไม่ถูกต้องเพราะรถยนต์ของท่านตอนท่านซื้อมาใหม่ๆสมมุตินะครับถ้าท่านออกรถป้ายแดงเนี่ย รถป้ายแดงก็มี run time เหมือนกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าป้ายแดงออกมาแล้ว ท่านขับแล้วมีการรอบเบารอบเดินเบาต่ำเครื่องยนต์สั่นขับแล้วดับ แล้ว ร้านขายรถยนต์บอกมันเป็น run time อันนี้ไม่จริง นะครับ run time คือว่า ทำงานปกติต้องทำงานปกติเพียงแต่ว่า อาจจะ ทำตอบสนองได้ไม่รวดเร็ว เท่าไหร่หรืออะไรแบบนี้ถ้าอย่างนี้พอรับได้ยกตัวอย่างเช่น เหยียบไปแล้วคันเร่งเหยียบคันเร่งไปแล้วเนี่ย รถอาจจะยังไม่เร่งปื๊ดป๊าดทันทีอะไรแบบนี้อันนี้พอรับได้นะครับ ถ้าช่างพูดแบบนี้ก็ ท่านมั่นใจเลยว่า รถท่านมีปัญหาแน่แล้วแต่จะเป็นปัญหาเรื่องแก๊สหรือน้ำมันอะไรก็ว่ากันไป ให้ท่านลองแก้ไขปัญหาด้วยระบบน้ำมันก่อนอย่างที่ผมบอกนะครับหลักๆใหญ่ๆก็คือพวก หัวเทียนสายหัวเทียน แล้วก็คอย ถ้าท่านตรวจสอบว่ามันดีตอนแรกแล้วท่านไม่เปลี่ยนให้ท่านเปลี่ยนไปเลยนะครับ พวกนี้นะครับแล้วก็ระบบแวคคัม อะไรพวกนี้ล้างปีกผีเสื้อพวกนี้ท่านทำไปเลยถ้าท่านไม่ได้ทำนะครับให้ท่านทำไปเลย หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย ท่านก็กลับไปที่แก๊สใหม่ ร้านแก๊สใหม่แล้วก็บอกว่าท่านทำแล้วทุกอย่างอะไรท่านทำท่านบอกหมดแล้วก็กลับไปจูนแก๊สใหม่ นะครับ ก็ถ้าท่านทำระบบน้ำมันทุกอย่างดีแล้วแล้วจูนแก๊สใหม่ไม่หายเนี่ย ก็เป็นเรื่องระบบแก๊สแน่นอนนะครับให้ท่านถามช่างว่า ถ้าคุณคิดว่าระบบแก๊สคุณดี ต้องไปทำระบบน้ำมันอะไรถึงจะใช้งานแก๊สได้นะครับ โดยที่คุณไล่ รายการให้เขาดูว่าคุณไปทำอะไรมาบ้างแล้ว นะครับ หลักๆใหญ่ๆก็จากประสบการณ์ที่ผมใช้นะครับมีแค่นี้จริงๆท่านไม่ต้องทำอะไรมากกว่านี้แล้วก็อาจจะมี เรื่องระบบความร้อนนิดหน่อยนะครับ หม้อน้ำท่านมีร้อนไหมมีรั่วมีน้ำรั่วน้ำหายอะไรหรือเปล่านั่นก็อาจจะมีผลบ้าง แต่น้อยส่วนใหญ่แล้วเรื่องรอบเนี่ยก็จะเป็นเรื่องระบบไฟฟ้ากับระบบ แวคคัมไอดีแค่นั้นเองส่วนเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ แทบจะไม่ค่อยเสียครับถ้าเสียน้ำมันมันก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าน้ำมันใช้งานได้แต่แก๊สใช้ไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่มัน จะเป็นระบบเสื่อมระบบเสื่อมท่านก็ ทำแค่ 3-4 อย่างที่ผมแนะนำไปตอนต้นนะมันน่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะมีเพียงแค่นี้นะครับก็เป็นคำแนะนำในการเบื้องต้นก่อนที่ท่านจะไปติดตั้งแก๊สนะครับจะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังนะครับ ขอให้ท่านทราบว่า ระบบน้ำมันเนี่ยถ้าท่านขับรถแล้วใช้งานได้ปกติเนี่ยเมื่อไปติดตั้งแก๊สไม่ได้หมายความว่าแก๊สระบบแก๊สจะใช้งานได้เลยนะครับโดยปกตินะครับ เพราะผมเคยเจอปัญหานี้แล้วนะครับของผมเนี่ยมันจะมีอาการก็คือคอยเสื่อมนะครับก็คือ พอไปติดตั้งแก๊สปุ๊บมันจะมีการรอบสวิงนะครับผมก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยทั้ง หัวเทียนสายหัวเทียนคอยนะครับแล้วก็ ล้างปีกผีเสื้อด้วย เปลี่ยน กรองอากาศด้วยอะไรพวกนี้นะครับแล้วไปจูนแก๊สใหม่อีกทีมันก็จะหายนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่บ้างก็น้อยนะครับไม่มากก็น้อยเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีน้ำมันก็แพงมหาโมฬารไม่รู้จะทำยังไงแล้วไม่รู้จะลงเมื่อไหร่นะครับ ราคาแก๊สยังถูกอยู่นะครับก็ขอให้ทุกท่าน ใช้รถอย่างปลอดภัยนะครับขอบคุณครับ